สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี บัดทุกคน พอๆกับสอง สาว แพงเนาะพี่น้องตอน เที่ยงละมั้งป่านนี้เนาะเฮ้ย ตอนใกล้เที่ยงนั่นแหละพี่น้อง หากะเหตุการณ์เหตุงานแล้วกวาดเฮือนทูเฮือน เคยเถ่ากับเหตุแข่งเมีย จะขึ้นอีหยังจะเสามาเหลิงเติงต่าง อยากเห็นลังคมลังค่าอีสังเพิ่น
แล้ว
อันนี้เห็ดยังนี่เฮ้ยมั่งออกบ่
มานั่งล่างออกเลย
เพิ่นว่าเพิ่นมั่งลังล้านพี่น้อง จะได้สิขึ้นเอาเอาเอาออกได้ซะเฮ้ยตอนนั้นนะ
เหยียบบันไดนี่แหล้ว
จักปีละเฮ้ยนี่
ก็คือ อันนี้นะ
อืม
หัว มีแต่ตั้งห้า
จักปีแล้ววะ
สาม
สามปี
สามสี่ปีว่ะ
สามปีฮากะสิมาม่างพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ปีแล้วนี่เอาไว้ ทาสีเฮือน ทาสีเฮือนแล้วแล้วก็เมียบอกว่าให้เอาลงเด้อไก่ทะเลอะทะเลอะบ่งาม เพิ่นก็บ่ได้อยากเอาลงเด้อเพิ่นก็ ระวังเด้อให้เด้อ
เสร็จแล้วเลยที่ข้าเอาลง
ถึงอยู่บ่
พอดี
ตาไปตาเมื่อยอยู่เด้อเฮ้ย
ปวดเมื่อยเลยเนาะ
ข้างนั่นข้างนี้อยู่เอาจะคือบ่ปลดลงให้มันแล้วเบิดจะจัง
หมอประคองเวลาไปผ่าเล็ก
เออ ต้องได้ผ่าบ่เฮ้ย
เกียร์มองคอยเชื่อมเล็กไว้นี่แหละ
นี่ใช่อันเจียเจ้านะ
คุณมาเทศบางซื้อ
ให้ให้อีร้อยปอนให้คันนั้นนะคันบ่อยากขึ้นอยากลง
เก่าแล้วมันต้องใส่ใบเกียร์เก่า
เจ้าก็ตัดพุ่นแหละเพียงสังกะสีว่าแม่นบ่เฮ้ย
คุณแล้วผมเพิ่ง
มันสิบ่เข้าตาซะบ่ ใส่แว่นบ่
นี่เกิดที่ข้าเสมอ ไปหาวิธี ได้ดอกซ้ำ ใส่แว่นแล้ว
คอยเด้อใบหินเจียนะเบิ่งได้ หมุนดีๆได้
ใส่แว่น
เมื่อคืนนี่ฝนตกเบิดคืนพี่น้องเอ้ยนอนฟังเสียงฝนโอ้ย
สวัสดีพี่น้อง
นึกว่ายามนา
สวัสดียามสวยๆโอ้โห คืนนี่นอนตื่นมาปวดมันกระดูกกระเดี่ยว
ปวดเบิด
แล้วไปวัดมาเลยก็มา มาผักเลยก็มาลง แล้วปวดมั้ย
เฮ็ดเวียกร่วมพี่น้องวานนี้อยู่วัด
เรียกว่า เกือบไข่แตก
นี่เด้ในสาวแพงก็ทำความสะอาดกวาดเฮือนถูเฮือน พุ่นนะเฮ้ย ขนาด มือว่านนี่ข่อยถูบักเป็นแป้นนี่คือมีแต่ห้อยเกิบห้อยอันคนย่างเขา เขาเจ้าถือเกิบเขาว่าจะ กระเบื้องอันนี้มันเป็นกระเบื้องหญ้าพี่น้องเอ้ยมันบ่ ค่อยอันนั้นปานใด เฮากวาด แล้วถูแล้วกันยังอยากสกปรกคือเก่ายังอยากเปื้อน น่ะว่านนี่ถูจนแป้นถูจนขาว เริ่มเปื้อนอีกแล้ว ผู้ทาเมกาเพิ่นก็ มักโมพี่น้องมักโมหวาน ถ้า เอฟ ซี อยากอุดหนุนก็ติดต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ ซื้อลงวัดบ่หรือว่าซื้อ แจกชาวบ้าน ก็ยินดีต้อนรับพี่น้อง ยินดีต้อนรับสาวแพงก็อยากขายเด้โอ้อยากขายเด้เนาะ เมื่อเช้านี้ เห็นก็เฒ่าก็เลิ่งก็เลิ่งขึ้นไปในนี่เออเพิ่นไปเห็ดจอดเฮ้ย มันคือจอดแล้วเจ้าเอาสังกะสีนี่ซะมาจอด
เอากระทบสังกะสีเก่า
ลบ อืมเอาลบสังกะสีเก่ามาจอดซะบ่ โอ้ยมาถอดเสื้อออกเด้อลูก บัดเอ้ย วันดูตีเอามานับให้ฟังดู กวาดเฮือนทูเฮือนให้ลูกชายเบิ่งการ์ตูนมื้อเช้านี่ อุ้ยเพื่อสิแล้ว หากะสิหากะกินข้าวเช้าแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ หากะกินข้าวเช้าแล้วข้าวเช้าก็เป็น ข้าวเพล สิบเอ็ดโมง
ไม่ใช่ครับคือหกอีกแล้วครับ
เฮือนก็เริ่มถลอกปอกเปลือกออกแล้วพี่น้องเอ้ยสีผู้ สีคุเบิดเลย หากะได้ สี่ห้าปีหนึ่งคุเลย สีเฮาทาเฮือนนี่ได้แล้วบ่เฮ้ยห้าปี ได้เลยเนาะ
ได้แล้วที่
ก่อนอีแม่อันก่อนอีแม่เสียปีหนึ่งเนาะ กับข้าวผัดหัวไชโป กับผัดผัก หาปีลอกเลยมันเป็นยังมันจังลอกเนาะมองหั่นน่ะ
มันกลับมัน ผนังมันชื้นหมดเลยนะ มันเป็นบางหม่อง
เคยเฒ่าเริ่มกลับมาแข็งแรงแล้วพี่น้องเอ้ยใกล้สิได้ทำงานแล้วแหละ
บางหม่องมันก็บ่ปานใด
ใกล้สิได้ทำงาน
งานไว
<laughs>
เฮ็ดอยู่กูมื้องานนะ
ฟู้ยมื้อนี้ อากาศดีดีฝนตกรถแล่นกันบ่ควันอีก คักอะลี ตื่นมาเสียงนกเสียงหนูห้องสนั่นพันพื้น มื้อนี้บ่ได้ไปไสพี่น้องเอ้ยสาวแพง วางแผนไว้ว่าสิยัดเสื้อ มื้อก่อนยัดหมอนได้สามหน่วย มื้อนี้สิยัดเสื้ออีร้อยมาค้นเสื้อให้แม่ดู เอาเสื้อแบบใดน้อ หนังเค็ม เอ็น จี ออมใส่ผักขี้เหล็กด้วยเนาะ เอาเอาเสื้อลายอันน่ะวะลูกลายอันน่ะยังอยู่ลายน้อยนะ เอาออกมาดูยังจากแบบ เสื้อนี่ก็ บ่ค่อยอยากนอนแหล้วเนาะพี่น้องเอ้ยบ่คือแต่ข้าวพ่อข้าวแม่ ข้าวพ่อข้าวแม่นอนเสื่อ เสื่อหาผับสามผับอีหยังตัวน่ะ หมอน ใส่สมอนทงหนึ่งเด้อจ้ะนี่เนาะ เออมีหมอนปลาพากับหมอนหกลูก เสื่อเลือแต่แบบนี้บ่ลูก อันซ้ายลุงบ่มีบ่ ซ้ายผ่าสลงตะกี้หั่นนะ อัน หยัดนี่ก็หยัดไว้แบบอัน เวลาเราทำบุญพี่น้องเอ้ย ยาคู่ขึ้นมากับปูเสื่อนี่แหละให้เพิ่นนั่ง คล้ายๆสนาเนาะ ตะกี้ พี่น้อง บ้านอื่นบ้านไกลมาแหวนอนกับปูเสื่อนี่แหละให้นอน แต่ข้าวคุมื้อนี่ง่ายๆเบาะ เบาะแบะอีหยังนุ่มๆนิ่มๆของเจกของจีน ปู เวลาแต่งเมียเวลา เอาไปสมมาปู่สมมาย่าเสื่ออันนี้เลยตะกี้เนาะพี่น้องหยัดเอางิ้วหยัด เอามางิ้วหยัด เอานุ่นงิ้วหยัด แต่ว่าเสื่อ เสื่ออีแม่นะหกเครือมีแต่เปื่อยเพราะว่ามันเป็น แพร่เพิ่นต่ำพี่น้องเอ้ย เปื่อยแล้วก็นูเจาะแน่ นี่คือมอนนี่ก็มอนแพร่ต่ำ ศพเปื่อยเลย นี่คนตะกี้มีแต่ต่ำเอาเบิด เค้นผายแล้วก็มาต้มมา ต้มน้ำเขาแล้วมาขาเขาเอิ้นเนาะ แล้วก็มาตำ ตำแล้วแล้วก็มาเห็ดมอนเห็ดเสื่อเห็ดผ้าห่ม เอาเบาๆไปก่อนพี่น้องสี่เครือ มือ คันงิ้วงามนะมือละเครือ สาว แพงหยัดกับแม่ตะกี้เนาะ อันนี้งิ้วหมุนงิ้วอันเก่าเสื้อเก่า คันได้มือละเครือกับบุญหัว ลูกสาวเด้ว่าเฮียนหยัดบ่ อืม ว่าเฮียนหยัดบ่
บ่เป็น
มาแล้วว่าอย่าเอาไปสมมาหยาเด้อค่ะ
มันก็ตัวเจ้าเนี่ย
ว้ายก็ได้ว่าหยัดเอา
ตัวเจ้าเนี่ย
ข่อยสมมาหยาข่อยยังหยัดเอา <laughs> พี่น้องฟังสิเอาของแม่หยัดมาสมมาหยาซะ โอ้ยอยากได้สมมาก็หยัดเอาเองแหล้วเนาะ
ห่วยเจ้าหยาดไว้เลยก็ในตู้
โอ้ยคือเว้าง่ายแท้มางิ้วในต้นก็บ่ได้อึดก็แค่หยัดวะ <laughs> ขณะยังบ่ได้ปอกก็สี่สอบ <laughs> สิเอาเสื้อเก่า เสื้อเก่าขาดหกเครือ เดี๋ยวนี้ยังมีเสื้ออยู่สามเครือ ตัวมันใส่ได้ อ่ะสิขอปิดคลิปก่อนพี่น้องคัน สาว แพง หยัดได้หาหกเครือนี่ไหว สิบเครือพอแล้วบาดนี้
อืม
กับเสื้ออีแม่ เย็บไว้ตัดไว้นะหาเครือไว้ได้ร้อย เราบ่ทันเราบ่ทันหยัด เป็นแผ่นซีมืออัน แม่อิ่วอิ่วผายเค้นผายตำเอามาตำอีกแล้วพี่น้อง ถูกขั้นตอนนะเพื่อสิมาเป็นอันผาเป็นพื้นได้ แม่ สาว แพง ก็เอา แพงไว้ให้อยู่ยังหาเครือใหม่ๆว่าท่านหยัดจากเครือ อ่ะลูกค้ามาเลยพี่น้อง สิขอปิดคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อสบายดี